ตัดผักกัน ตัดผักแกงส้ม โอ้ โอ้ยผักกาดเขียวต้นใหญ่แล้วอะ เดี๋ยวเราจะแกงส้มผักกาด นี่ ต้นเบ้อเร่อเลย โอ้ เนี่ยคิดปลูกเองนะคะ ปลูกเองไม่ได้ฉีดยาเลยเห็นไหมเนี่ยจะปลูกหลังบ้านผักบุ้งเนี่ยค่ะ ผักบุ้งอันนี้กำลังจะปลูกผักชีลาวแล้วก็ต้น ตังโอ นี่กำลังจะมีพริกด้วยพริกจินดาเนี่ยเห็นไหมเมื่อวานได้พันธุ์พริกมา มะเขือ เพาะไว้ไปปลูกในไร่แล้วตอนนี้ว่ามาเอาไปไม่หมดตอนนี้มันงามมากเลย นี่ผักกาด ได้หนึ่งหัวแล้วเอาไม่ได้ตะกร้ามาใส่ ขอวางบนนี้หน่อย
อันใหญ่ๆอ่ะ
เอากี่ต้นดีอ้วน อุ้ยอันใหญ่อันใหญ่ตอนนั้นเราตัดมันไม่ใหญ่เนาะตอนนี้มันใหญ่แล้วอะ
อืม แกงเผื่อคนอื่นก็ด้วย
ฮะ
เผื่อคนอื่น
เดี๋ยวเผื่อญาติคนละถ้วยเนาะ เนี่ยคนนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ต้น ที่มัน นั่นนะเออต้นนั้นใหญ่
เนี่ยตอนนี้เอาไปแล้วไง เนี่ย ใหญ่ นี่ใหญ่ ติ้งติ้งติ้ง สองอันสามอันพอไหม
นี่เนี่ยอันนี้
อันนู้นใช่ไหมอันนี้ก็ใหญ่ใช่ไหม
ลองดูเลือกดู
แต่ว่าน่าตัดอันนั้น ไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่เลย เอาไม่เป็นไรแค่นี้ก่อน นี่ให้ดูต้นนี้ ต้นเชอรี่ มีลูกแล้วกินหมูอ้วนกินได้หลายลูกเลยเนี่ยเชอรี่เนี่ย เห็นไหม เชอรี่เชอรี่เชอรี่อาคิด เนี่ยต้นเบ้อเลยงาม พริกก็กำลังออกเม็ดเลยนะเนี่ยพริกสวน อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวไปแกงส้มเขาก่อนเดี๋ยวจะเข้าสวนปลูกพริก
อืม
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ